ตรุษจีนนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็มังกรจะเข้าไปรับแต๊ะเอียในแต่ละบ้าน เข้าไปในบ้านอย่างนี้เลย แน่นอนจริงๆ ตัวยาวเฟื้อย มังกรก็จะวิ่งเข้าไปตามบ้านต่างๆ แล้วก็จะมีป้ายแบบนี้นะครับ เพื่อบอกว่าเฮ้ยมีธุรกิจอะไรที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้บ้าง ก็เขาก็สปอนเซอร์มานะครับ แล้วก็ธุรกิจมันก็มีความคึกคักนะฮะ มีค้าขายดีขึ้น มังกรก็เข้าไปรับแต๊ะเอียที่ต่างๆ ก็อยู่ที่ว่าใครจะใส่ซองให้เท่าไหร่นะครับ ก็ประเพณีนี้สืบสานมาปีนี้เป็นปีที่ 109 แล้วนะครับ ก็น่าจะสืบสานกันต่อไปเรื่อยๆนะ คนยังหนาแน่นอยู่ ใครที่ยังไม่เคยมาดูก็ต้องลองมาสักครั้งนะครับ ที่นครสวรรค์นะฮะ